สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันนะคะในรายการอโรคาวาไรตี้ค่ะ ซึ่งวันนี้เราเดินทางมาถึงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ มาอยู่ที่ดอยสะเก็ดนะคะ กับเทปพิเศษของเราและแขกรับเชิญคนพิเศษค่ะ อาจารย์วิโรจน์ตั้งวาณิชค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านวัฒนธรรมจีนนะคะ อยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ你好<laughs>
อาจารย์คะจริงๆแล้วในหลายๆ ครั้งหลายๆ ครานะคะ ที่เราจะพูดถึงเรื่องของเห็ดนะคะ แล้วก็การกินเห็ดเห็ดช่วยทำให้ร่างกายดีได้อย่างไรบ้างนะคะ คราวนี้เนี่ยเกิดความสงสัยค่ะอาจารย์ ว่าระหว่างเห็ดสดๆค่ะอาจารย์
อืม
กับเห็ดสกัดมันแตกต่างกันยังไงทานอันไหนดีกว่ากันอะไรยังไงคะ
ก็เป็นเรื่องง่ายๆ
ค่ะ
กินเห็ดสดๆเข้าไปแล้วก็จุก
<chuckles>
<laughs> เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะเราต้องกินจำนวนมากใช่ไหมคะแต่ถ้าพูดถึงถามอาจารย์วิโรจน์นะจริงๆนะ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์วิโรจน์ก็ยังชอบ กินแบบเห็ดสดๆอยู่
ค่ะ
เพราะเรามันสามารถสะสมเป็นทีละนิดทีละนิดทีละนิดไปได้ใช่ไหม
ค่ะ
วันหนึ่งกินแค่นี้ก็พออาจจะไม่ต้องกินเป็นหม้อขนาดนั้น
ค่ะ <laughs>
<laughs> ก็เอามาผัดเป็นอะไรนะผัดเป็นกับข้าว
ค่ะ ค่ะทำเป็นเมนูนู้นเมนูนี้
มื้อนี้เป็นแกงจื
ค่ะ
ดใช่ไหมก็แอบใส่แกงเลียงก็ยังได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อาค่ะค่ะ
ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะค่อยๆสะสมอันนี้ก็อย่าลืมนะว่าถ้าเราจะสะสมอย่างนี้กินเห็ดสดสะสมไปเรื่อยๆๆๆๆๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
ต้องใช้เวลายาวมากแต่ด้วย tempo ของชีวิต
ค่ะจังหวะชีวิตค่ะ
จังหวะของชีวิต ปัจจุบันนี้เนี่ย
ค่ะ
tempo อย่างเงี้ยมันไม่มีทางเนาะไม่มีทางจะมานั่งสะสมมานั่งละเลียดมานั่งเข้าครัวมาหั่นเป็นชิ้นมาอะไรอย่างง้นอย่างนี้มานั่ง
<laughs> ค่ะ
นั่งโน่นนั่นนี่
โอ๊ยเวลาจะพักผ่อนยังหายากเลยเนาะ
ถูกต้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครัวยังไม่ค่อยได้ติดเตาเลยนะที่บ้านใช่ไหมก็อาหารสำเร็จนั่นแหละเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ใช้วิธีว่าอ่ะในเมื่อวิทยาศาสตร์ก็เปิดทางให้เราแล้ว
<chuckles> ค่ะ <chuckles> ค่ะ
เนาะเราก็ กินซะเลยน้ำสกัด
ค่ะ
นะคะกินไอเห็ดสกัดเนี่ยเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็จะได้มีหนึ่งคุณไม่ต้องสะสมใช้เวลายาวนานมาก
อืมค่ะ
เพราะ สกัดแล้วเนี่ยนะคะในปริมาณตรงนั้นเนี่ยในสารที่มีประโยชน์เนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็สามารถเข้าไปในร่างกายเราในปริมาณที่พอดีกับร่างกาย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
สองไม่ต้องมานั่งทะเลาะกับลูกหลานที่บ้าน ไม่ได้อาม่าอากงจะกินอย่างนี้
เออ
<laughs> ลูกหลานจะกินอย่างนั้น
ค่ะ
<laughs> นึกออกไหม
นึกออก อาม่าก็จะกินแบบนี้แหละเพื่อสุขภาพลูกหลานบอกไม่อร่อย
ไม่อร่อย
อ้อ
อีกก็จะไปกินอะไรก็ไม่รู้ในที่สุดก็ตกลงไม่ต้องอาม่าอากง
ค่ะ ค่ะ
ไปซด น้ำสกัดก็แล้วกันเนาะ
ค่ะ
ลูกหลานก็กินอะไรนะสุกี้ลูกชิ้นปลาไป
<laughs> แทนที่จะเป็นสุกี้เห็ดเนาะ
อะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ โอ้
ก็ดีไปอย่างหนึ่งและอย่าลืมนะครับว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็สามารถทำให้ว่าไอ้น้ำสกัดหลายๆอย่างเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันกินง่าย
อืม
เนาะกินง่ายกินเหมือนกับ
ค่ะ ค่ะ
กาแฟสตาร์บัคกินอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับพวกเครื่องดื่มฟาสต์ฟู้ด
ค่ะ ค่ะ
เด็กๆก็กินได้
ค่ะ
เห็นไหมบางทีอากงอาม่ากินเสร็จปุ๊บก็หลอกล่อมากินหน่อยติดใจอีกนะใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ ค่ะโอ้อย่างงี้ก็ถือว่านอกจากจะได้สุขภาพแล้วก็อร่อยด้วย
อืม อร่อยด้วยใช
ค่ะ
่
ไม่ต้อง แย่งกันแล้วเอออันนี้ไม่อร่อยไม่กินอะไรเนาะนะคะไม่ต้องทะเลาะกัน
ค่ะ ครอบครัวปรองดอง <laughs>
เข้าเมืองปลอดทอง <laughs> อร่อยแล้วยังสร้างสามัคคีได้ด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะอาจารย์วิโรจน์ตั้งวานิชค่ะผู้เชี่ยวชาญด้านวัฒนธรรมจีนนะคะขอบพระคุณค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะเซี่ยยินดีครับ <chuckles>
ค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณค่ะสถานที่สวยๆแห่งนี้ด้วยนะคะกับเต๋าการ์เด้นเฮลท์สปาแอนด์รีสอร์ทค่ะรีสอร์ทเพื่อการดูแลสุขภาพนะคะวันนี้ก็เป็นที่ทราบกันแล้วนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นเห็ดสดๆหรือว่าเป็นเห็ดสกัดก็ล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายของเราทั้งนั้นเลยล่ะค่ะวันนี้ฟ้ารุ่นรุ่งและอาจารย์วิโรจน์ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับรายการอโรคาวาไรตี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจเจียน
ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำ สนับสนุนให้คนไทยมีสุขภาพดี โดยต้นตำรับน้ำเห็ดสกัด Mushroom Plus ของขวัญจากธรรมชาติ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 084 670 6111 และ 084 670 6222 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ